โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการพากย์มั่วหรือพากย์นรกใน part ที่ 1 ผมจะมาบอกว่าผมไม่ได้ทำการฝึกซ้อมเลยอะไรมาเลยนะครับ โอเค ดึง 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 มึงจะออกไม่ออกมา โอ้ยหงายครับ เฮ้ย ตัวอะไร ห่าน โอเค อ๋อ แรง เอ๊ะ อะไร ปึ๊บ อ๋อ รถแรงก็ต้องดูถนน จ๋อเท่ อื้อ อื้อ ไม่โดน อะไร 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 ลูกจ๋า เอาไม้ไปแดกไป เอาตกไปด้วย หอบ หอบ หมด เท่ไหม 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 ลูกพี่ อุ้ย ร่วง อุ้ย แป๊บ โอ้ย โอ้ย มันเห็นเด็กแว้นเปล่าแน่ แห่ทายักษ์ นี่ Assassin ภาคใหม่ หมดติ้ว ติ้ว ติ้ว อุ๊ย นี่โตขึ้นภาคใหม่ล่าสุด หาดูได้ยาก จอ จอ สไลด์ สไลด์ อื้อ สไลด์ เอื้อ ตีลังกาโชว์เป็นไง บีบอย โอ้ อะไรผมมองไม่เห็น ผมรู้ อุ้ย อันไหนผมพากย์ไม่ได้ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาตีนไปกิน ไรเดอร์คิกเกอร์ ตีลังกา โดนเลย อะไรอะ ของเล่นเหรอแม่ ไหน ไหนของเล่น ไหนฮะ โอ้ย ร่วง อุตเทน โอ้ย ร่วง ไฟอะไรฟะเนี่ย อุ้ย รู้สึกจะหนัก โอ้ย น้องร่วง นั่งพอดีเป๊ะ โอเค โอ้ ตึง ขอ ไม่ให้กินหรอ ไม่ให้กินหรอ สวัสดีจ้า อะไรไม่ให้ยุ่ง อย่ายุ่ง ไรเดอร์คี เดิน อ๋อ เกิด จอมอยากเล่นน้ำอากาศร้อน กินเก่งที่สุด อร่อย โอ้โห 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 โจโจปาร์ตี้กระโดดโต๊ะ อ้าปากแป๊บ โจโจ อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง นี่ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ